เอาละ ไม่น่ารอดครับผม เดินเข้าไป เดินเข้าไปอีก เอาแล้วครับไต่ลงแล้วไต่ลงแล้ว นู่นนะครับผม เป็นป่า กล้วยไม้ครับผม เป็น สวนกล้วยไม้ครับผมแถวเนี้ย นู่นครับ แล้วก็ด้านนี้ เป็นป่านะครับผม ด้านนี้เป็นป่า เมื่อกี้นกบินออกมาจากป่านี้นะครับผม แล้วก็นี่มาเกาะสายไฟนี่ครับผมนู่นครับ แถวนี้จะเป็น สวนมะพร้าวกับสวนกล้วยไม้ครับผม กล้วยไม้สวนใหญ่เลยครับผม แต้มที่ 11 ของเจ้าสามครับผม ตัวนี้เมื่อกี้เหมือนจะเป็นนกรูนะครับผม เมื่อกี้ อยู่ข้างพะเนี่ย คิดว่าจะไม่โดดแล้วครับผม ใช้เวลา อยู่พักใหญ่ๆครับผม ไม่โดดสักที นี่ครับผม แต้มที่ 11 ของเจ้าสามครับผม นี่ครับผม นกสร้อยคอสวยครับผม เมื่อกี้แรกๆทำท่าเหมือนดุนะครับผมสักพักเหมือน ไปอยู่ข้างพะเนี่ยใช้เวลาพักใหญ่ๆครับผมคิดว่าเป็นนกรู้แล้วคิดว่าไม่น่าจะโดนแล้วครับผม โห เมื่อกี้เกือบมีลุ้นแพ็คคู่นะครับผมมีอีกตัวอยู่บนสายไฟ จะเก็บตัวชิดครับผม มีอะไรดีหรือเปล่า นกหน้านวล หล่อเลยครับผม ยอดครับแต้มนี้ครับ อันนี้เสียง ผมอยู่ไกลนะครับผมแล้วรถเยอะด้วยแต่เหมือนจะนกเสียงกลางลงมาเลยครับผมนกตัวนี้ ยอดครับผม เอาตาม เอาไป เอา เอาไป